สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอยู่ที่ดอยภูคานะคะ ตั้งใจไว้นานแล้วว่าจะมาชมที่ หลวงพ่อจรัญท่านมาพบหลวงปู่ดำ หรือหลวงพ่อดำใน ป่าที่ดอยภูคานี่นะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ นะคะ ลงมาจากดอยภูคา ก็จะมีศาลเจ้านะคะ แล้วก็มีต้นชมพู ภูคาค่ะ ซึ่งกำลังออกดอกนะคะ ป้าพยายามจะซูมมาให้ดูใกล้ๆ แต่ กล้องไม่ได้ใช้กิมโบ ภาพก็เลยสั่นๆนะคะ ขออภัยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะนำภาพมาฝากค่ะ ดอกชมพู ภูคานี่เขา ดอกออกสีชมพูสวยค่ะ ซึ่งออกดอก ช่วง มีนานะคะ นี่ค่ะ ดอกที่บานแล้วก็มี แล้วก็ดอกที่กำลังตูมๆอยู่ก็มีนะคะ สวยงามค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดน่านนะคะ และป้าก็มาที่วัด ป่า ดอยภูคา ซึ่งมีลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญท่านไปสร้างวัด เพื่อระลึกถึงหลวงพ่อดำหรือหลวงปู่ดำนะคะ นี่ก็คือภายในศาลาค่ะ แล้วก็ ในอนาคต
วันตินก็มีนะกาแฟก็มี
ท่านก็จะสร้างโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์3ชั้นค่ะ
ช่วยไหม
อันนี้ก็คือที่รอบๆวัดนะคะ ก็มีผู้มาปฏิบัติธรรมกัน มากพอสมควรค่ะ เพราะว่าเป็นที่สงบเงียบ และก็ ดีต่อ การปฏิบัติธรรมค่ะ นี่คือศาลานะคะ แล้วป้าก็ไปที่วัดพระธาตุช่อแฮ ไปกราบพระธาตุค่ะ เสร็จแล้วป้าก็ ไปที่วัด ภูมินทร์นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นรูปปั้นของกระซิบรักค่ะ เขาทำไว้ที่หน้าวัดนะคะ อันนี้ก็คือภายใน โบสถ์นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูป นะคะ แล้วก็มีภาพวาดที่ ฝาผนัง นี่ค่ะคือภาพกระซิบรัก ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่านนะคะ ใครๆก็มาที่นี่ค่ะมาชมภาพ สวยงามค่ะ สวยงาม เนี่ยนะคะ ใครผ่านมาก็แวะมาชมนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ